อักษรไฟออกหน้าแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะไปพาดบุตรกันง่ายๆ
อักษรแบบนี้นะครับเนี่ยนะ อักษรแบบนี้มีวิธีการทำไฟล์ยกขอบอย่างไรนะครับ ขอบตรงนี้นะฮะคำนวณอย่างไรนะครับมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกครับไปที่ program ตัวนี้ก่อนนะครับ Corridor นะครับ แล้วก็เราจะทำการใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า eCut ตัวนี้นะฮะ โอเคกำหนดขนาดตัวอักษรให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะ ตัวนี้อยู่ที่ความสูง 80 เซนติเมตรนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาที่ตรงนี้ เมนูตัวนี้เลยนะครับ Edge Row ปุ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะกำหนดความหนาของขอบตัวอักษรด้วยตรงนี้ นี่คือการกำหนดความหนาของตัวอักษร นะฮะเช่นต้องการความหนา 20 เซนติเมตรก็คือ 200 มิลลิเมตรนะครับ และก็แผ่นขอบนะครับหนากี่มิลนะครับ ในที่นี้เราใช้พลาสติกหนา 3 มิลนะฮะเราก็จะใส่เลข 3 เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการกำหนด การชดเชยดอกกัดนะครับตัวนี้เราจะใช้ดอกกัด 3.175 นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ program ก็จะคำนวณบวกลบ ดอกกัดให้กับเราอัตโนมัตินะครับตัวนี้ต้องการให้ชิ้นงานนะครับ1แผ่นนะครับยาวสูงสุดได้กี่เซนติเมตรนะครับ เช่นบางคนอาจจะบอกว่า1แผ่นยาวต้องไม่เกิน120ก็ใส่120ไปนะในที่นี้เรา เครื่อง CNC กับแผ่นพลาสติกเราอยู่ที่2.40 เมตรนะฮะเราก็เลยใส่ตัวเลขนี้เข้าไปนะฮะกดตัวนี้1ครั้งนะครับเขาจะคำนวณให้เรานะฮะว่ามันจะตัดตรงไหนนะฮะตรงนี้ นะครับจากนั้นนะครับมุมไหนบ้างนะครับที่ น้อยที่สุดนะฮะต้องการให้ใส่เส้นบากก็ใส่เข้าไปแล้วก็กด Apply ตัวนี้เลยนะคลิกเดียวง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าไม่อธิบายก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึง10วินาทีนะฮะเราก็จะได้เส้นขอบตัวนี้ขึ้นมากดโอเคได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกนะฮะว่าเนี่ยอันนี้คือเส้นขอบพับของตัว S นะฮะตัว S ก็จะประกอบไปด้วย3ตัวด้วยกันนะครับ เพราะว่าแผ่นเรามีแค่นี้นะฮะแผ่นเราก็มีแค่2.40 เมตรเราก็จะนำไฟล์นี้เข้าไปตัด ด้วย program ออก G-code ได้เลยนะครับตรงนี้เราจะใส่เส้นบากร่องนะครับเราจะวิ่งตรงกลางเส้นตัวนี้ ตรงเส้นนี้นะฮะเราจะใช้ ดอกซ้อร่องนะครับหรือดอก V-bit ก็แล้วแต่นะครับวิ่งตรงกลางเส้นนี้เลยนะครับ งานก็จะพับออกมาได้พอดีนะฮะเหมือนในตัวอย่างในวิดีโอเลยนะครับ ก็เป็นการจบเพียงเท่านี้ด้วยปลั๊กอินที่ชื่อว่า eCut นะครับ ประมาณนี้นะครับ